สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับผมนะครับผม BT Big Tiger นะครับ วันนี้นะเป็นรายการใหม่นะครับผม BT Review นั่นเองนะฮะ ไม่ได้รีวิวนะรีวิวนะครับ วันนี้นะ คุณแม่ <laughs> นะแฟนผมเอง ไปได้อะไรมาไม่รู้เนี่ย
Wow!
เขาเขียนว่า Crispy Choco Tub นะครับผมเนาะ เนี่ยเคยเห็นไหมเอ่ย เคยเห็นกันบ้างหรือเปล่านะฮะ มันเป็น ผลิตภัณฑ์นะครับที่มาจากประเทศมาเลเซีย นะครับผม ดูข้างในน่าจะเป็นเขาเรียกอะไรนะ เป็นบอลเนาะ คล้ายๆซีเรียลอะนะครับผมแล้วก็เคลือบด้วยช็อกโกแลตนะครับผม ก็หนักเอาเรื่องเหมือนกันนะครับผม น้ำหนักอยู่ที่ 270 ถึง 300 กรัม ถือว่าเยอะนะครับผม ถือว่าเยอะมากนะครับผม นี่นะ กินครั้งเดียวไม่น่าจะหมดหรอก เดี๋ยวเรามาแกะชิมกันดีกว่านะครับ
Okay.
ข้างในดูนะฮะ ข้างใน เห็นไหมเอ่ย ช็อกโกแลตเต็มเลยนะครับผม ช็อกโกแลตติดยันฝานะ เดี๋ยวผมขอชิมช็อกโกแลตก่อน นะครับผม ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าผมเองเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบกินช็อกโกแลตเท่าไหร่แต่ก็กินได้นะครับผมไม่ได้แบบว่า
Nope.
ไม่ชอบและไม่กินเลยนะครับผม โอ้ช็อกโกแลตเยอะมากอ่ะ
Okay.
อันนี้ขูดแค่ฝานะ จะเต็มช้อนแล้วอ่ะ ช็อกโกแลตอ่ะเยอะมากนะครับ ช็อกโกแลตนะ นี่ โฟกัสไหมเอ่ย โฟกัสสิ โฟกัสสิ โฟกัส โฟกัส <laughs> ไปโฟกัสอีกชิมช็อกโกแลตกันนะครับ <laughs> ช็อกโกแลตเหนียว ช็อกโกแลต มีความหวาน ความมัน ความหอม นะครับผม หอมพวกนมพวกเนย ถ้าคนที่แบบชอบแบบ dark chocolate อาจจะ บอกว่าหวานเกินไปนะครับผม แต่สำหรับตัวผมเองอ่ะ ผมไม่ค่อยกินช็อกโกแลตเท่าไหร่ แต่คืออยากลอง คุณแม่ซื้อมานะ ก็คืออยากลองนะครับผม ช็อกโกแลตมีความนวล ของนมของเนยนะครับผม ความหวานหวานนะครับผม ความขมของช็อกโกแลตก็ สำหรับตัวผมเองผมก็ว่าไม่มากนะครับผม แต่ก็อร่อยนะครับผม เรามาชิมบอลลูกบอลข้างในดีกว่านะครับ เสียงกรอบอะ เสียงเนี่ยกรอบมากเลย ขนาดมันเคลือบด้วยช็อกโกแลตไปหมดเต็มไปหมดเลยนะเนี่ย เสียงกรอบมากเลยนะครับ แนะนำว่าอย่าไปเก็บในตู้เย็นนะครับ ถ้าไปเก็บในตู้เย็นช็อกโกแลตมันแข็งนี่กินไม่ได้จริงๆนะครับ
Okay.
อันนี้อากาศก็เย็นเนี่ยช็อกโกแลตก็แข็งเนี่ย แต่ผมคิดว่านะ ถ้าเอาไปเวฟ ให้มันแบบละลายละลายสักนิดนึงอะช็อกโกแลตน่าจะยืดยืดยืดนะ สำหรับสายช็อกโกแลตนะครับ ลองดูนะครับผม อ่ะ อันนี้หนึ่งคำนะครับผมหนึ่งคำ เนาะ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าไอตัวลูกบอลข้างในอ่ะ ยังกรอบอยู่นะครับ ถือว่าการเคลือบช็อกโกแลตของเขามาเนี่ยช็อกโกแลตไม่ใช่น้อยนะ เคลือบเต็มไปหมดเลย สำหรับสายช็อกโกแลตอ่ะคนที่ชอบช็อกโกแลตอ่ะ ผมว่าพลาดไม่ได้แน่นอนนะครับ ด้วยประการทั้งปวง อร่อยนะครับผม ขนาดผมเองอ่ะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบกินช็อกโกแลตเท่าไหร่ผมยังชอบเลย นะฮะดูดิเสียงกรอบ อีกหนึ่งคำเนาะ ช็อกโกแลตแบบเต็มๆอ่ะเนี่ยเต็มๆเลยเต็มช้อนเลย อร่อยนะครับผมเนาะ เป็นของทานเล่นนะครับของมาจากประเทศมาเลเซียเนาะอันนี้ไม่ได้ค่าโฆษณานะครับผมแค่อยากเอามาชิมให้ดูเฉยๆเนาะคุณเห็นคุณแม่ซื้อมาแล้วหน้าตามันแปลกๆดีนะครับผม Made in Malaysia เห็นไหมMade in Malaysia นะ ไม่ใช่ของไทยนะครับผม เนี่ยอีกคำหนึ่งชักจะติดใจ ชักจะติดใจขออีกคำหนึ่ง อ่ะหนึ่งคำนะฮะ เนาะ เหมือนที่ผมบอกอะถ้าเอาไปเวฟสักหน่อยนึงนะจะยืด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 อะผมว่า มันจะแบบ texture การแบบตักขึ้นมากินอย่างเงี้ย มันยืดเหมือนชีสอะเหมือนชีสอะให้อารมณ์เหมือนชีสอะผมว่า ได้อยู่นะ อืม อืม พอแล้วดีกว่า <laughs> อ่ะ แต่ว่าอร่อยนะครับผมอร่อยไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะ กับเจ้า อะไรเนี่ยยี่ห้ออาจจะเป็นยี่ห้อนี้เนาะเนี่ยยี่ห้อมันเนาะใครที่อยากลองชิมก็ลองไป search ดูนะครับผมเนาะเนี่ยยี่ห้อเนาะ The Best Crispy Choco เนาะอร่อยนะครับผม ตัวลูกบอลมันกรอบเนาะ ช็อกโกแลตก็ หวานนะครับแต่ผมเป็นคนไม่ค่อยติดหวานไงผมรู้สึกว่าผมกินหวานไป 4-5 คำรู้สึกเหมือนจะเลี่ยนนะครับผมเนาะอ่ะก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับรายการ BT Review นะครับผม อร่อยลองไปซื้อมากันดูนะครับผมสำหรับคลิปหน้านะครับจะรีวิว ของอันไหนนะครับของอะไรนะครับผมก็กดติดตามนะครับทั้งเพจ Big Tiger นะครับทาง Facebook นะครับแล้วก็ช่อง YouTube Big Tiger นะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะ BT Review ต้องไปกันแล้วนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับผม ไปแล้วครับสวัสดีครับ ไปละบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย